สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งจะบอกนะครับ เกี่ยวกับปืนพก M93R นะครับ ถ้าดูจากนี่นะครับ เห็นไหมครับ ปืนบั๊กยิงไม่ตาย นะฮะมีคนพิมพ์อยู่กับปืน M93R นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับ M93R นะครับ คือคนอื่นก็เป็นนะครับ ปืนที่มันบั๊ก ไม่สามารถยิงได้นะครับ เดี๋ยวคุณไปลองดู แล้วก็มีบั๊กอีกอย่างหนึ่งคือ กระสุนหมด กระสุนแบบทุกอย่างเหลือศูนย์เลยใช่ไหม แต่พอเราสับเป็นมีดกลับมาอีกทีครับ กระสุนแม่งมีมาให้อีกแม็กหนึ่ง นี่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  ดูครับ ยิงไม่เข้าครับ ยิงไม่เข้า What the fuck <laughs> ดูผมจะยิงเป็นกระสุนหมดนะครับ ซึ่งตัวนี้ยังยิงบอทได้อยู่นะ ปืนพก M93R นะครับ ยิงไปครับผมจนกระสุนหมด นะครับ คุณเห็นว่ากระสุนมันเหลือศูนย์หมดใช่ไหมครับ
In the sky, gazing far
เฮ้ย เดี๋ยว
into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
อะไรวะเนี่ย กลับมา ดูครับ มีกระสุนอีกแล้ว เดี๋ยว ผมยิงหมดแล้ว ใช่ไหม นี่ สับครับ
It's true,
กลับมาครับ
baby, let the light shine through.
เฮ้ย มาไงเนี่ย What the fuck
If you believe it's true,
ใจเย็นเฮ้ย ดูครับ คุณดูที่กระสุนปืนคือแบบ
shine
เดี๋ยวมึงเก็บปืนเขาไปใช่ไหม <laughs> มึงเจอแน่กระสุนหมด เอาครับ คุณดูกระสุนมันหมดแล้วอ่ะ แล้วคือสับ ปุ๊บยิงได้ เอ้า <laughs> ขอโทษครับ โอ้โหหน้าอก เดี๋ยวมันใช่เวลาไปดูรอยสักกันนะครับ โอ้โห เป็นรูปดาวอ่ะ หน้านี่น่าปิดมาก นะครับ เดี๋ยว ใช่เวลาไหม <laughs> สอนวิธีการ reload กระสุนแบบรวดเร็วทันใจ เพียงแค่คุณสับปืน คุณก็สามารถได้กระสุนปืนเอาไว้ยิงหาอะไรไม่ได้เลย ใครที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วใครคือมันเป็นบั๊กอะไรวะเขาตั้งใจหรือเปล่า ใครรู้ก็บอกกูทีนะ What the fuck กระสุนนี่แม่ง infinity เลยอ่ะ เฮ้ยชาตินี้โดนขั้นเทพไปเลย เดี๋ยวบอกเขาก่อนอัดคลิปอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับ Crisis Action M93R ยิงไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่เข้าใจ ผมอะตอนนั้นกำลังเล่นแบบโอ้โหเทพๆเลยอะปรากฏแบบเวลายิงปืนหลักกระสุนหมดใช่ป่ะ ผมสับปืนพกมาเท่านั้นแหละ ปรึ้งปรึ้งปรึ้งเฮ้ยไม่เหี้ยอะไรวะ คือผมยิงแบบมันโดนนะ มันโดน ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ไงครั้งแรกใช่ป่ะ งงเฮ้ย ยิงไม่โดนเหรอวะ ยิงขนาดนี้เลยนะเว้ย ยิงไปยิงมาครับ มันอยู่นิ่ง ยิงดู เดี๋ยว แม่งแปลกๆแล้ว โอ้ แบบยิงไม่โดน คือผมไม่แน่ใจ ผมก็นึกว่าผมเป็นคนเดียวด้วยนะ เพราะว่ามือถือเนี้ย มันบั๊กตั้งแต่ปืนผมเห็นไหมมันเป็นสีขาวใช่ไหมปืนกับมีด ผมก็นึกว่ามัน มาพร้อม เป็นบั๊กที่มาพร้อมกับ ไอ้มีดปืนสีขาวนี่ แต่คือ คนอื่นก็เป็นครับ ไอ้คนนี้คอมเมนต์ อันนี้ไอ้ที่ โอเคครับก็ถ้าใครรู้นะคะคือช่วยบอกด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ถ้าชอบบั๊กแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับนะฮะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทั้งหมดนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม